สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอนพาทุกท่านนะคะมาอยู่ในบรรยากาศของการซ้อมรำเพลงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าค่ะที่เราจะใช้กันในการเปิดขบวนแข่งขันเรือยาวขึ้นโขนชิงธงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าแม่ๆเราเนี่ยรำกันสวยงามขนาดไหนค่ะ
คลองหล่นน้องสองลิงร้อยจริงจริง
สวัสดีค่ะโอ้โหอ่อนช้อยเลยสวัสดีค่ะผอ.
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ทราบว่าผอ.นำทีมแม่ๆมาซ้อมรำกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ๊ะที่มาที่ไปของรำชุดนี้เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผอ.
ค่ะ ก็เป็นการรำนะคะ แม่เอกชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ค่ะ ก็เนื่องจากว่า เอ่อ ชุมพรเรามีหนองใหญ่นะคะ แล้วก็ เอ่อ พ่อหลวงค่ะ ก็เป็นที่ที่เรารักทุกท่านเลยทุกคนเนาะ ท่านมาทำให้ชุมพรน้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็เรามองว่าการแสดงออกถึงความรักของพ่อหลวงเนี่ยทำได้หลายรูปแบบ
ค่ะ
นะคะ เช่นการแข่งขันเรือยาวที่จะเกิดขึ้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
อืม
ส่วนพวกเราเป็นผู้หญิงสวยๆเนาะ
ค่ะ
การแต่งเพลงให้พ่อ แล้วก็มารำถวายพ่อบนฟ้าเนี่ยในมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะก็เลยเชิญแม่ๆมารำเพื่อแสดงออกถึงความรักที่เรามีให้กับท่านค่ะ
ค่ะ
อีก อีกอย่างหนึ่งนะคะมองว่าหากมีการรำมีการเชิญชวนข่าวออกไปเนี่ยเด็กๆรุ่นหลังจะมองว่าเอ๊ะแม่แม่รำอะไรกัน เพลงอะไรรำทำไม
อืมค่ะ
เมื่อถามปุ๊บได้หาคำตอบแล้วอ๋อรำเพราะอ๋อรำเพราะในหลวงมาสร้างหนองให้เรานะ อย่างเงี้ยทำให้เด็กๆได้รู้ด้วยว่าในหลวงทรงมาทำให้เราเอ่อพ้นทุกข์เรื่องกับน้ำท่วมด้วยค่ะ
อื มค่ะ
ค่ะ
งั้นแสดงว่ามาจากหัวใจของท่านผอ.เลย
แล้วก็ท่านนายกโต้งด้วย
ดู ท่านนายกโต้งด้วยใช่ไหม
ค่ะแล้วก็เชื่อว่าหัวใจของชาวชุมพรทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทราบว่าปีนี้เนี่ยเราแต่งเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมคะท่านผอ.
ค่ะ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจแต่งเพลงใหม่เพื่อเป็นเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องของพ่อหลวง
อืม
ที่มาสร้างหนองใหญ่เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ผอ.รำด้วยไหมคะเนี่ย
รำด้วยค่ะ
ค่ะอยาก
แต่ว่าแม่ๆคะชุดสีม่วงไม่ใช่นะค่ะ เราใส่สีเหลืองนะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่าอยากให้ผอ.ค่ะได้เรียนเชิญพี่น้องประชาชนค่ะที่กำลังมองอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมร่วมรำใครที่พอรำได้นะคะ เปิด YouTube ในช่องทางเนี่ยแอนจะบอกหน้าช่องทางไหนนะแล้วก็มารำกันนะคะ
ได้ค่ะ
รำให้พ่อบนฟ้าได้เห็นว่าชาวชุมพรไม่เคยลืมพ่อ
โอ้หยาดฝนพรำหยาดน้ำมหาศาลมิทัน ระวัง อาจพลังสูญสิ้นไป หมู่มวลน้ำพ ดพา ความอุรา มาลายหายชีวา ดับสิ้นไป หดหูใจ ไร้ที่พึ่งพิงพัก บ้านเมืองเสียหาย น้ำมากมายล้นทะลัก เข้าท่วมที่พิงพัก พระคนรักเราจากไป ชาวประชา เดือดร้อน ชาวชุมพรชอกช้ำใจ รวมกันประโลมใจ ให้ผ่านไป อย่างปลอดภัย ด้วยดี ดุจดังแสงส่องฟ้ายามมืดมน ทรงห่วงใยทุกคนพ้นทุกร้อน น้ำพระทัยทรงเปี่ยมล้นทุกระคนราชทั้งพ้องถ้าทรงเป็นผู้ประคองใจพ้องไทย ทรงดำริการขุดคลองช่วยพ้องราช ให้ทันการก่อนเกิดอันตราย ไปมวลน้ำลงทะเล จากบ้านเรือลงระบายเราพ้นภัยด้วยน้ำพระทัยพระองค์ท่าน แก้มลิงเก็บน้ำไว้ยามแล้งยามฝนฟ้ารุนแรงยังมีแหล่งระบายน้ำเกษตรดีมีพืชผลเพราะมีน้ำพระทัยทรงห่วงใยชาวประชาชุมพร แก้มลิงเก็บน้ำไว้ยามแล้งยามฝนฟ้ารุนแรงมีน้องใหญ่ระบายน้ำเกษตรดีมีพืชผลเพราะมีน้ำพระทัยทรงห่วงใยชาวประชา ชุมพรมีสุขสันต์ ชาวชุมพรพร้อมใจถวายราชเบื้องพระบาทองค์ภูมินทร์ทินสยาม พระองค์ทรงงานหนักทั่วเขตคามทรงติดตามบรรเทาทุกข์พ้องไทย โครงการน้องใหญ่ทรงดำริ พัฒนาพื้นที่น้ำท่วมขัง เปลี่ยนอุทกเปลี่ยนภัยแล้งเป็นพลัง เธอทรงฟังความทุกข์ร้อนของถวยราชพวกเราชาวชุมพรทุกหมู่เหล่า เถิดปกเกล้าเนื้อหัวของปวงราช ที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยตลอดมา ก็เพื่อเราชาวประชาอยู่กินดี จะสืบสานงานต่อที่พ่อให้ ด้วยหัวใจของเราทุกเวลา ทำรงความร่มเย็นปวงประชา จะรักษาสืบสานพ่อตลอดไป
ค่ะและการรำชุดนี้นะคะพี่น้องประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นชาวจังหวัดชุมพรหรือทั่วประเทศไทยเลยสามารถติดตามช่องทางการรำนะคะน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนี้ได้ที่ช่องทาง YouTube ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรของเรานั่นเองค่ะแล้วเข้าไปชมเข้าไปกดไลค์เข้าไปกดชื่นชมให้ข้อคิดกับเราได้นะคะแล้วเจอกันค่ะ
แก้มลิงเก็บน้ำไว้ยามแล้งยามฝนฟ้ารุนแรงยังมีแหล่งระบายน้ำ